สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตี่ยวสิพามากินข้าวกับแกงไก่ใส่ฟักนี่แกงไก่ใส่ฟัก แล้วก็มีน้ำพริกไอ้ไตปลาด้วยจ้าแล้วอันนี้ก็ผักไอ้แกงพะแนงหลานเพิ่นเสียนี่เอาไว้ให้หลานต่างหากแล้วเดี๋ยวหลานมากิน <laughs> หลานสิมากินอยู่ยายสิมากินอันแกงไอ้ไก่ใส่บักฟักไหมจ้ะนี่กับเตได้บักเขียมานำร้านไทยมาจากเบเยียม อันนี้ผักมาจากเบเยียมด้วยจ้ะนี่ผักไอ้ใหญ่ๆนี่ผักใหญ่ๆอันผักกาดอันนี่เพิ่นว่ามันแซ่บเพิ่นว่า
ขอนั่งตรงนั้นได้ไหม
แล้วก็เลยอันสิมากินแล้วอันแกงไก่ใส่ฟัก
ขอบอกสวัสดีค่ะ
หนูจะเอาไหมเนี่ย ไม่เอาหนูจะกินกับอะไร
เอากินกับน้ำอยู่เทไปแล้ว
เทแล้วเหรอ โอเคมา หลาน
โอ้ยแล้วก็สวัสดีค่ะได้ไหม
มาสวัสดีค่ะ แล้วก็ไปนั่งกินดูไอ้ iPad นี่
สวัสดีค่ะ
หลานสาว
วันนี้จะมากินอะไรไม่รู้แต่ว่าหนูจะไม่กินด้วยเพราะว่าหนูจะกินตรงนู้นบ๊ายบาย
<laughs> บาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe TikTok ด้วย
ไปแล้วไปแล้วหลานสาว มาจ้ะมาแซ่บกับน้ำพริกไตปลาได้มานี่ยายเตี่ยวกินน้ำพริกไตปลา น้ำพริกไตปลานี่โอ้คือสิเผ็ดคักอยู่ดอกจ้ะนั่นบ่เผ็ดบ่อีหล่า
เผ็ดเผ็ด
น่ะอีหล่าก็ยังว่าเผ็ดโอ๊ยแขนเสียนี่เนาะซ้ำสิได้กินซ้ำหมอลำแต่งตัวเอาโหลด <laughs> มาจากสดน้ำโกโก้คือเก่าล่ะยายเตี่ยวก็อยากกินมือกับอันพริกเนาะน้ำพริกสิกินมือได้บัดนี้
มันไม่เผ็ดอ่ะ
เผ็ดพริกไตปลาแม่จ้ะ
อยากคันหัวแล้วกันเดี๋ยวจะแสบตาทั้งคันหัวเดิม
กินมือคือเก่าสไตล์ยายเตี่ยวผักนี่ก็กอบักใหญ่มาจ้ะมาแซ่บน้ำกัน
เผ็ด
ทั้งเผ็ด
มันเผ็ดเหมือนอยู่ในนรกเลยอะเผ็ดเหมือนอยู่ในนรก
<laughs> พ่อหลานสาว
เผ็ดอะทำไมต้องเผ็ดขนาดนี้ด้วย
สิบ่กินข้าวหลายขนาด บ่กินข้าวหลายยังสวยปานไงเลยจ้ะ มะเขือก็
กินข้าวอ่ะ
แก่แล้วเด้อจ้ะมะเขือเนี่ย
มะม่วง กินข้าวอ่ะมันจะทำให้อ้วน ตอนนี้โมโมไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม โมโมเริ่มตะอุ่นแล้วอ่ะ <laughs> กอดตลอดหูอุ่นเลยอะ
เบิ่งผักด้วยจ้ะ ผักมาจากเบลเยียม
เผ็ด
ประเทศเบลเยียม
เผ็ด
แซ่บด้วยจ้ะ น้ำพริกไตปลานี่แล้วแซ่บ กินข้าวกับผักกับพริกแซ่บเลยนะจ๊ะ บักฟัก บักฟักกับบักฟักเบลเยียมเด้อจ้ะ ของไทยก็ เขาเจ้าก็สิบ่ใครได้เอามาแน่หรอกจ้ะเพราะว่า มันเอามายากแล้วก็แพงนำ เขาเจ้าก็เลยเอา จากเบลเยียมมา
ร้อน ไม่เผ็ดอ่ะ
เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย
เหมือนกัน
หิวข้าวแห้งหลาย เลยลืมเอิ้น พี่น้อง มากินข้าวนำกัน ฝั่งลาวฝั่งไทย ฝั่งยุโรปก็ได้
มันก็ลืมเวลาเราสองคนทำอ่ะ มันก็แบบหิวแล้วเริ่มกินก่อนเลยอ่ะ
ยายเจียวแม่เนาะ มาเด้อจ้ามากินนำกันโลด เอิ้นซุมื้อซุมื้อ
นี่หนูอยากจะพูดอะไรนะตอนที่เราทำหนูอยากจะพูดอะไรแต่มันเริ่มกินก่อน แล้วแบบเอ้ยเริ่มกินแล้วเหรอ มันก็บอก ก็เลยว่าเร็วจังเลยอ่ะ
แซ่บจ้ะ แซ่บน้ำพริก
โอ้
เป็นเบอร์แล้วจะยายเจียว
เผ็ด ถ้าอยากจะทำเหมือนกันนะคะอยากทำเผ็ดเลย ทำเผ็ดแต่ ร้อนมาก โอ้ยปากร้อน
แซ่บน้ำพริก
โอ้ย ร้องไห้ ด้วย หมดแล้ว
กินเอากินเอาแล้วยายเจียว
เผ็ดเผ็ดหมดถ้วยสองถ้วยเลยนะเนี่ย นี่คือถ้วยสอง หมด นี่คือถ้วยหนึ่ง หมด บ๊ายบาย
บ๊ายบายไป
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืม
แกงไก่
อย่าลืม อย่าทำเผ็ดนะ มันจะเผ็ดเกิน ใส่เผ็ดนิดหน่อยด้วยนะเนี่ยเผ็ดเผ็ด
ผักกาดกอใหญ่ จักชื่อผักอีหยังก็บ่รู้จักดอกจ้ะ
ปัตยา
ผู้ใดอยู่เบลเยียมก็บอกแหน่
ปัตเทเทนา ทัตยาปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ตายแล้ว
รสชาติน่ะ
ขอกระดาษหน่อย
มันจะเหม็นเขียวนิดหน่อย จะออก ขมหน่อยๆ
บอกแล้ว ถ้ามันขม ไม่ยอมเชื่อ
ขมหน่อยๆ
หนูว่าขมมาก
แต่มันก็แซ่บ
ข้าวแซ่บแซ่บ โอ้ แต่ว่าเผ็ดเผ็ด เราก็ต้องอดทน
เผ็ดสำหรับเด็กน้อยเนาะ
ก็แม่บอกให้หนูอดทนนี่นะ
ตอนฟัก ตอนฟัก น้ำพริกไตปลาแซ่บอยู่
ไป กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ตักด้วย
แซ่บจนเขาเบิดถ้วยเลยจ้ะ
โหเผ็ด เอ้ย ร้องไห้ ขอหน่อยนะ มันเผ็ดเกินอ่ะ ไม่เผ็ดอะโมโมเนี่ย
เผ็ด
เขาบอกไม่ได้ใส่พริกแต่ว่าเขานี่ใส่พริกชัดๆ
แต่พอมันตัวใหญ่มันกินหลาย <laughs> เบิดถ้วยแล้วจ้ะ ตั้งแต่จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ้ะ ก่อนจะไปก็ลืม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe ให้ยายแต๋วในเด้อจ้าเว้าผิดเว้าถูกยายแต๋วก็ได้ขอโทษขออภัย สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ก็มาคอมเมนต์ด้วย
บ๊ายบาย